น้ำท่าจีนส่งน้องปอน ยกขึ้นมาตีติดรับสองนะฮะ จอนครับเปิดเกมมาลูกนี้ครับคุมโซนข้างหน้าครับ ห่างๆแบบห่วงๆครับ ครับน้องมาร์คครับจากลุ่มน้ำท่าจีนครับจะทำยังไงครับ ขึ้นมาสู้ครับลูกนี้ครับ นี่ครับเราได้ดูพัฒนาการนะครับ ของเด็กๆทุกคนไปพร้อมๆกันนะครับ นะฮะ นะครับใครที่อยากดูคลิปน้องๆเยาวชนก็ไปดูในเพจเปตองชาติไทยนะครับ Facebook นะครับ Facebook Live นะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็ TikTok นะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็ YouTube นะครับทางเปิดช่องทาง YouTube แล้วครับช่วยไปกด ไลค์ให้หน่อยครับช่อง YouTube ครับคนติดตามหมื่นกว่าคนแล้วครับตอนนี้ครับนะครับพี่น้องครับ ก็จะมีการลงคลิปนะครับ แมตช์การแข่งขันครับ ให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับ Facebook Live นะครับ เปตองชาติไทยไลฟ์ครับก็คือช่องทางนี้นะครับ แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ก็ไปติดตามกันด้วยนะครับฝากพี่น้องทุกคนด้วยนะครับนะฮะ นะครับ รายได้ก็ไม่ได้ไปไหนครับก็มานะครับ ย้อนกลับให้น้องๆเยาวชนแห่งนี้ครับนะครับ ก็อยู่ที่พี่น้องของเรานะครับช่วยกันหรือเปล่าครับนะครับ ครับ การดูถ่ายทอดสดนะครับถ้าเป็นต่างประเทศนี่เขาคิดตังค์นะครับ ก็แพงด้วยนะฮะ แต่ของเราเลยครับ ชมฟรีครับ โอ้โหน้องจอนขึ้นมาลูกนี้จะช่วยครับ นี่ครับงานงอกครับขึ้นไม่เกมปุ๊บครับ ความหนักอกหนักใจจะกลับมาอย่างนี้ครับ โน่นก้าวรถเกี่ยวมายืนลุ้นครับ ลุ้นพี่จอนครับ ยกมาลูกนี้ เปลี่ยนหรือเปล่าครับ น่าจะเปลี่ยนครับทีนี้โดนมั่งฮะ เมื่อกี้ล่อเขาไว้เยอะครับช่างนิรันดร์ครับลุ่มน้ำท่าจีนส่งน้องปอน ยกขึ้นมาตีติดรับสองนะฮะเป็นไงฮะผมบอกแล้วฮะ อย่าประมาทครับ ไม่ธรรมดาครับ ทีมของโคตะนี่ครับ2 ปีนี้ขึ้นมาครับพัฒนาการขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตาครับ นะครับมาร่วมการแข่งขันตลอดครับ นะฮะไม่ว่าจะมีที่ไหนครับ หูตะพาไปทั่วประเทศครับนะครับนี่คือ นะครับ ผลผลิตนะครับ โอ้โหน้องก้าวก็ รองชนะเลิศก็เป็นฝ่าย ชนะทีมอาจารย์กุ้งไปได้นะครับ เข้าไปยืนรอชิงนะครับนะฮะ อยู่ที่คู่นี้ครับถ้าช่างนิรันดร์ชนะก็คือจบเลยครับนะครับทุกคนบอกไว้ก่อนเลยว่า นะครับแชมป์ก็จะเป็นของช่างนิรันดร์นะครับแล้วก็รองแชมป์นะครับ อาจจะไม่มีคู่ชิงนะครับ มาลุ้นกันต่อครับ ถ้าอยากดูคู่ชิงให้เชียร์ลุ่มน้ำท่าจีนครับทุกคน ยกขึ้นมาลูกนี้ครับเป็นเรื่องครับ2 คะแนนครับเอาครับน้องปอนมาแล้วฮะ สกอร์ตอนนี้10-2ครับ ครับใครอยากดูคู่ชิงครับ ส่งแรงใจแรงเชียร์มาให้ลุ่มน้ำท่าจีนครับ ถ้าช่างนิรันดร์ชนะจะเข้าชิงกันเองนะครับอาจจะไม่มีการถ่ายทอดสดนะครับ โอ้โหน้องโอลูกนี้ขึ้นมาหลุดเลยฮะ เสีย2ครับเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตแน่นอนครับ ดูครับลุ่มน้ำท่าจีนถ้าเก็บ5 แต้มเป็น7-10นี่ ครับสนุกเลยฮะ น้องมาร์คครับขึ้นมาเก็บแต้มครับ ยกขึ้นมาลูกนี้เก็บแต้มที่3ไปได้ครับ เอาครับไม้นี้ช่างนิรันดร์พลาดครับอยู่ที่ลุ่มน้ำท่าจีนครับ จะเก็บแต้มไปกี่แต้มครับเพื่อไล่ตี